ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและผู้ใช้รถใช้ถนน ว่าบนถนนสายเมืองพังงาอำเภอตะกั่วป่า บริเวณสี่แยกวัดเหนือ หรือสี่แยกวัดชนาธิการาม ในตำบลนบปริงอำเภอเมืองพังงา มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน รวมไปถึงผู้ที่อาศัยทำมาค้าขายริมทาง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยที่ถนนเส้นนี้อยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงพังงา เป็นถนนสายหลักสู่การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองพังงา อำเภอตะกั่วป่าและอำเภอกระโปง ทั้งน้ำตกสองแพรก ล่องแก่งสองแพรก นั่งช้างชมธรรมชาติ และกิจกรรมแนวผาดโผนผจญภัยต่างๆ โดยที่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นถนนลาดยางสองเลนวิ่งสวนกัน ตรงบริเวณสี่แยกที่ริมถนนทุกด้านจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มีน้ำขัง ซึ่งหากว่าผู้ใช้รถหลบลงข้างทางก็จะตกหลุมทันที ซึ่งชาวบ้านบอกว่าต้องรับกับสภาพแบบนี้มานานหลายปี และที่ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ส่วนพ่อค้าแม่ค้าริมทางก็โดนน้ำในหลุมกระเซ็นใส่เป็นประจำ ซึ่งพอชาวบ้านมีการร้องเรียนไปทางหลวงก็แค่นำดินนำหินมากรบ ซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหาอย่างถาวร จึงอยากจะให้ทางแขวงทางหลวงพังงาลงพื้นที่มาแก้ไขปัญหาแบบถาวรให้กับชาวบ้านต่อไป
อ๋อแถวเนี้ยจะเป็นหลุมเป็นบ่อประจำถึงหน่วยงานมาทำแล้วก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ไม่ถึงเดือนสองเดือนมันก็กลับมาเป็นหลุมเหมือนเดิมอยากให้ทำให้ดีกว่านี้อีกก็อยากให้ซ่อมแซมให้คงที่ให้ให้ดีกว่านี้ อ่าให้มันทนทานกว่านี้ รถอ่าผ่านไปผ่านมาน้ำกระเจาะใส่ไปหมดอ่านี่เพิ่งทำมาไม่ถึงสองเดือน
ครับ
กลับมาเป็นหลุมเหมือนเดิมอีก
ครับ
มาถึงก็หาเลยมาเกลี่ยๆแล้วก็มันก็แล้วก็เสร็จแต่นั้นแหละ ประมาณเดือนสองเดือนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก